สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ค่ะเช้านี้นะคะ อากาศดีมากเลยนอกนอกจากเมื่อวานนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ ฝนตกนะคะ เช้านี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูดอกดอนย่านะคะนี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าดอกดอนย่านะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสีชมพูออกส้มๆนะคะ นี่ค่ะต้นนี้นะคะ นกปลูกไว้อายุประมาณเอ่อ สองปีนะคะ นับจากวันที่ปลูกประมาณนะคะ เพื่อนๆจำคร่าวๆนะคะ นี่ค่ะก็จะพาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของเขาต้นใหญ่มาก นะคะ นกก็ปลูกไว้หน้าบ้านแบบนี้นะคะหนึ่งต้น เป็นดอกสีส้มๆชมพูแบบนี้ นี่นะคะ ให้ดูความสวยงามของเขาไกลๆนี่ สวยมากค่ะเพื่อนๆนะคะ ดอกเขาจะออกประมาณหน้านี้นะคะ จะออกทั้งต้นแบบนี้เลยนะคะอุ้ย นี่นะคะ นี่ค่ะแล้วเขาก็จะใช้ทยอยนะคะ ถ้าเขาออกหมดพร้อมกันทั้งต้นนะคะ ต้นเขาก็จะเป็นสีส้มๆทั้งต้นเลยสวยมาก นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูฝั่งนี้ นี่ค่ะนกก็ ปลูกไว้ตรงนี้ นี่เห็นไหมหน้าบ้านแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอโทษค่ะ นี่นะคะ นกก็ปลูกไว้หน้าบ้านแบบนี้นะคะ หนึ่งต้นสวยมากค่ะทุกคนนี่ เห็นไหม สวยมากปลูกประดับบ้านแบบนี้นะคะ เอ่อ ดอกดอนย่านะคะ นกซื้อกิ่งมาปลูกนะคะ ตอนซื้อมาเป็นกิ่ง สวยงามมากเห็นไหมเพื่อนๆสวยไหม นี่ค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองไปหาซื้อมาปลูก นะคะ สวยมากค่ะทุกคนนี่ ให้ดูความสวยงาม สวยมาก นี่ค่ะ ดอกดกมายันข้างล่างเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกเขาดกมาก นี่ นี่เห็นขี้ดำๆนี่คือขี้หนอนนะคะ หนอน หนอนนะคะ ยังมากินนะคะ นี่เห็นไหมมีทิ้งขี้ไว้เห็นไหมทุกคน นี่ค่ะ เพื่อนๆดู สวยไหม สวยมากเนี่ย ซื้อมาปลูกไม่ผิดหวังค่ะเพื่อนๆประดับหน้าบ้านนะคะ สวยจริงๆค่ะนี่ค่ะ นี่ โอเคค่ะ เพื่อนๆก็ <laughs> พาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวแวะชมต้นไม้ที่บ้านของนกเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ